ตำนานของช่างตีเหล็กตอนที่ 1465 ให้เสียงพากย์ไทยโดย นายนั่นแหละคือตำนานตัวจริง มีชายคนหนึ่ง ตัวเขาพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องโลกใบนี้ ชายคนนั้นทำเพื่อคนอื่นมาตลอด แต่น่าเสียดาย ตัวเขากลับหักหลังเพื่อนสนิทของตน มีชายอีกคนหนึ่ง เขาใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมาตลอด ไม่เคยคิดแม้แต่จะเชื่อใจใคร แต่กลับเชื่อมั่นในพวกพ้องเป็นอย่างมาก ชายทั้งสองร่วมมือกันผลิตวัตถุขึ้นมาบางชิ้น วัตถุดังกล่าวเกิดจากทักษะ ความรู้ ความทะเยอทะยาน และความหัวรั้นของชายทั้งสอง วัตถุชิ้นนั้น ตัวมันคือยาพิษมาตั้งแต่ต้น วัตถุชิ้นนั้น ตัวมันเต็มไปด้วยความเกลียดชัง อาจเป็นเพราะนิสัยที่ต่างกันอย่างสุดขั้วของชายทั้งสอง วัตถุชิ้นนี้จึงไม่ใช่ผลผลิตที่สมบูรณ์แบบเลย มันไม่หลงเหลือพลังงานสำหรับกระทำสิ่งใด มันไม่อาจจะรองรับความโลภของเจ้านายคนใหม่ มันย่อยเหล็กมังกรคลั่งไม่ได้ ส่งผลทำให้ความเกลียดชังในตัวเองเริ่มฝังรากลึก เจ้านายของมันต้องผิดหวัง ความโลภของชายคนนั้นไม่ถูกเติมเต็ม โลหะที่เย็นชาเริ่มผุกร่อนจากภายใน นี่คือความเป็นจริงที่ไม่เคยมีใครได้รับรู้ และปัจจุบันมันคือความจริงที่ไม่จำเป็นต้องรับรู้ หลังจากย่อยเหล็กมังกรคลั่งสำเร็จ บรรลุความปรารถนาและโลภมากของเจ้านายได้ ในที่สุดความเกลียดชังในใจของมันก็ได้รับการแก้ไข เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้ของโลหะชนิดหนึ่งจะถูกเก็บไว้เป็นความลับตลอดกาล เป็นตอนจบที่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง บราฮัมได้เปิดปาก ฉันขอสารภาพ เงียบเพราะไม่มีปาก เฉยชาเพราะไร้หัวใจ ละโมบที่คอยเคียงข้างเจ้านายอย่างเย็นชาและเงียบงันมาตลอด ตอบสนองต่อสิ่งที่มันได้ยิน ละโมบอาศัยดวงตาสีทองที่ยืมมาจากไรเดอร์สช่วยให้มองเห็นชายผมสีเงินคนหนึ่ง ชายคนที่แทบจะไม่เปลี่ยนไปเลย ปรากฏท่ามกลางคลื่นสูงที่สะท้อนแสงระยิบระยับ ละโมบรู้จักมันเป็นอย่างดี ในฐานะของผู้ให้กำเนิด ไม่ใช่เจ้าของของตัวมัน ดวงตาสีแดงที่เคยจ้องมาทางมันเป็นครั้งคราว เมื่อก่อนเคยเจือความเสียดายอย่างบางเบา แต่ปัจจุบันของแบบนั้นไม่หลงเหลืออยู่อีกต่อไป ปราศจากความรู้สึกเสียดายอย่างสิ้นเชิง ในบางครั้ง ฉันนำนายไปเปรียบกับแพ็กมา กริดที่สดใสร่าเริงสุดขีดถูกเรียกสติให้กลับคืน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพาเฟเนียม ฉันเคยคิดว่าถ้าเป็นเจ้านั่น มันจะใช้สัญลักษณ์ชนิดนี้ได้มีประโยชน์มากกว่านาย กริดหันมามองหน้าบราฮัม ดวงตาสีดำที่เจือสีแดงประสานกับดวงตาสีแดงที่เจือสีดำ นายทำให้ฉันได้รู้ ความคิดดังกล่าวโง่เขลาแค่ไหน นายดีกว่ามันทุกด้าน และดีกว่าฉันด้วย บราฮัมไม่ได้ถูกแพ็กมาฆ่าตายเป็นเพราะว่าอ่อนแอกว่า เกิดมาจากการที่แพ็กมาเตรียมการมาเป็นอย่างดี ส่วนบราฮัมคาดไม่ถึงว่าจะถูกทรยศหักหลัง เป็นความผิดพลาดที่ตัวเขาไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต ความผิดพลาดที่พรากชีวิตของบราฮัมไปหลายร้อยปี แต่ถึงอย่างนั้นบราฮัมก็ไม่ได้ลดทอนศักดิ์ศรีของตน ตอนนี้บราฮัมมั่นใจ การกลับมาในคราวนี้จะทำให้ตนแข็งแกร่งที่สุด เป็นความเชื่อมั่นที่มาจากก้นบึ้ง หลังจากได้จัดการไฮดราสำเร็จ บราฮัมสรุปโดยประเมินจากจุดสูงสุดของตน และนำไปเปรียบเทียบกับศักยภาพของอดีตตำนานรุ่นก่อนๆ ตอนนี้บราฮัมได้มองว่ากริดมีสิทธิ์ที่จะเหนือกว่าตนได้ แต่นั่นเป็นอนาคตที่ไกลมาก บราฮัมมั่นใจกริดไม่มีวันก้าวข้ามตน หากอีกฝ่ายยังไม่ก้าวข้ามตำนานคนอื่นๆ ที่โลกเคยมี แต่ว่าวินาทีนี้ บราฮัมได้แก้ไขข้อสรุปดังกล่าว ศักยภาพของนายไม่มีขีดจำกัดมาตั้งแต่แรก เกินกว่าศักยภาพของตนที่ทั้งกว้างใหญ่ประหนึ่งมหาสมุทรซะอีก ฉันขอยอมรับว่า นายแข็งแกร่งที่สุด ลองนึกภาพตามดูสิ ไม่ว่าจะเป็นดาบของอริยดาบที่สามารถผ่าโลกออกเป็นสองซีก หรือวิชาดาบราชาไร้พ่ายที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านได้ในพริบตา แต่ทั้งหมดจะไม่มีวันฟันฝ่าแนวป้องกันที่ชื่อว่าละโมบ หรือต่อให้ทำมันสำเร็จ คนเหล่านั้นคงจะถูกสายฝนละโมบเล่นงานจนกระทั่งร่างเต็มไปด้วยบาดแผลแล้ว มันคือพลังที่สุดยอดจนแม้แต่บราฮัมยังหนาวสั่นไปถึงกระดูกสันหลัง กริดสมัยอดีต กริดที่ถูกขอร้องให้สร้างภาชนะสำหรับกักเก็บดวงวิญญาณ ชามข้าวหมานะทุกคนถ้ายังจำกันได้นะ กริดคนนั้นได้ตายไปจากใจบราฮัมแล้ว คนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ก็คือนาย ติ้ง เทพโอเวอร์เกียร์กริดกำลังเขียนมหากาพย์บทที่ 13 ชายผู้สูงส่งกำลังยกย่องเขา กล่าวว่าเขาไร้ก้นบึ้งประหนึ่งห้วงจักรวาล กล่าวว่าเขาสุกสว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ กล่าวว่าเขาคือศูนย์กลางจักรวาลที่มีอวกาศสีดำห้อมล้อม กล่าวว่าเขาคือนิยามของคำว่าสมบูรณ์แบบ แล้วก็กล่าวไปอีกเรื่อยๆทุกคนจนกระทั่งตัดฉากอีกครั้งครับทุกคน ได้ยินมาว่าเมื่อ10 วันที่แล้วทีมสำรวจนรกที่นำโดยกิลโอเวอร์เกียร์เดินทางออกจากนรกเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนต่างก็มีคำถามมากมาย เหตุใดกิลโอเวอร์เกียร์ที่สามารถผูกขาดนรกไว้แต่เพียงผู้เดียวจู่ๆถึงตัดสินใจเปิดรับเหล่านักสู้ทั่วโลกเพื่อเข้ามาอยู่ในทีมสำรวจกัน เรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างล่ะ มีการเปิดเผยจากสื่อต่างๆหลายสำนักครับ พวกเขาระบุตรงกัน กิลด์โอเวอร์เกียร์มองหามหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรว่ามันเป็นเรื่องวิกฤตไม่ใช่เทศกาลครับ พวกเขาพยายามสร้างพันธมิตรกับขั้วอำนาจใหญ่ของทวีปอย่างจักรวรรดิและวัลฮัลล่า คงไม่ต้องคาดเดาว่าสถานการณ์ย่ำแย่แค่ไหนใช่ไหม ผมคิดว่ากิลด์โอเวอร์เกียร์ต้องการยกระดับฝีมือของ Ranker จำนวนมาก ฝ่ายมนุษย์จะได้ถือครองความได้เปรียบในสงคราม แต่ว่าบางคนยังยืนกรานว่าสงครามนี้เป็นเพียงเทศกาลของเกม เป็นเพราะค่าเฉลี่ยของเลเวลผู้เล่นสูงถึง 300 แล้วในปัจจุบัน พวกเขาเชื่อกันว่าฝ่ายมนุษย์สามารถคว้าชัยชนะได้อย่างไม่ยาก แตกต่างจากสมัยอดีตที่โลกเกือบถูกทำลายเพราะจอมอสูรเพียงไม่กี่ตน เป็นความคิดที่โง่เขลาดีนะครับ ตามชื่อของมันนั่นแหละ มหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรก็คือสงครามใหญ่ ศัตรูต้องไม่ใช่จอมอสูรแค่ 2-3 ตัวอยู่แล้วสิวะ แต่ว่ามันเป็นทั้งนรกนะเว้ยจะนำไปเทียบกับอดีตไม่ได้ สถานการณ์ปัจจุบันต่างกันอย่างสิ้นเชิง โลกนะจะเผชิญกับวิกฤตที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนกับที่กิลด์โอเวอร์เกียร์พยายามรวบรวมและพัฒนาผู้เล่นระดับสูง ฉันนะคิดว่าผู้เล่นทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือเหมือนกันนั่นแหละ ผ่านไปแล้วหลายปีนับตั้งแต่ที่ซาทิสฟายเปิดตัว ปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญปลอมๆแทบจะไม่เหลือ กลุ่มคนที่เอาแต่นั่งหลังจอแล้วก็ปั้นข้อมูลกับสถิติขึ้นมาเอง กลุ่มคนที่อวดสรรพคุณว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ไม่เคยวิเคราะห์อะไรถูกสักอย่าง พวกมัน ล้วนถูกคัดออกไปโดยธรรมชาติ <laughs> ก็เพราะกิจนั่นแหละทุกคน เหลือเพียงแต่ผู้ที่เล่นเกมนี้อย่างจริงๆจังๆ และเข้าใจซาทิสฟายอย่างลึกซึ้ง บรรดาผู้ที่มีความรู้ซึ่งคอยทำหน้าที่สื่อไม่คิดจะเพิกเฉยต่อคำตักเตือนของกิลด์โอเวอร์เกียร์ ตอนนี้พวกเขาพยายามส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องให้กับผู้คน โดยหวังว่าหลากหลายฝ่ายจะตื่นตัว และฝึกฝนกองกำลังแบบเดียวกันกับที่โอเวอร์เกียร์กำลังทำ ซึ่งแน่นอนว่านั่นมาพร้อมๆกับปัญหา วิหารยาทาน บูชาอสูร ดังนั้นมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรจึงกลับกลายเป็นมหาสงครามด้านศาสนาไปโดยปริยาย ในมุมมองของวิหารยาทานแล้วศึกใหญ่ดังกล่าวคือเทศกาลที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลองอย่างแท้จริง จำนวนสาวกเพิ่มขึ้นมากในระยะหลัง เนื่องด้วยระบบซื้อไอเทมเป็นเงินจริงๆ และคนเหล่านี้ต่างกำลังมีความสุขอย่างสุดเหวี่ยง พวกมันใจจดใจจ่อที่จะได้ร่วมมือกันกับนรก การล่มสลายของอารยธรรมมนุษย์ก็คือเป้าหมายและอนาคตอันสดใสของพวกมัน บางคนเริ่มนำข้อมูลดังกล่าวไปคิดในมุมกลับกัน ความมั่นคงของทวีปและมนุษยชาติเหรอ เฮ้ย ช่างหัวมันสิวะ ผู้เล่นส่วนมากไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ สิ่งที่พวกมันสนใจนั่นก็คือความร่ำรวยและกำไรในทางลัด แน่นอน ถ้าเกิดผมให้ความสนใจได้ผมก็ให้ความสนใจเนี่ยแหละ เงินเงินเงิน เมื่อได้ยินว่ากองทัพอสูรถือแต้มต่อในสงคราม หลายคนตัดสินใจเข้าร่วมกับทางวิหารยาทาน พวกมันต้องการที่จะเป็นฝ่ายชนะและได้รับผลประโยชน์จากสงคราม และเพื่อการนั้น การอยู่ฝ่ายอสูรคือตัวเลือกที่มีโอกาสประสบกับความสำเร็จมากยิ่งกว่า แน่นอนอีกหลายๆคนยังคงต้องการผดุงคุณธรรมและเข้าร่วมกับกองทัพของโบสถ์หรืออาณาจักรในพันธมิตร ทว่านั่นเป็นตัวเลขที่น้อยเมื่อเทียบกับผู้เล่นที่เปลี่ยนฝั่งไปเข้ากับวิหารยาทาน ในปัจจุบันยังมีผู้เล่นจำนวนไม่มากที่เห็นถึงคุณค่าของชีวิต NPC และยังมีไม่มากที่รู้สึกหวงแหนบ้านในซาทิสฟายของตัวเอง ท่ามกลางความโกลาหล โบสถ์หลักทั้ง3ประกาศว่าจะดำเนินนโยบายไปตามครรลองของพวกตน กล่าวอีกนัยหนึ่ง ตอนนี้พวกมันปฏิเสธที่จะจับมือกับ ฝ่ายชาติพันธมิตร ก็คือไม่เข้าร่วมกับโบสถ์หลักนะทุกคน นั่นเป็นเพราะว่าอาณาจักรโอเวอร์เกียร์อยู่กลุ่มพันธมิตรนั่นแหละ และต้องไม่ลืมอีกว่าอาณาจักรโอเวอร์เกียร์เป็นถิ่นฐานที่สำคัญของศาสนาเทพโอเวอร์เกียร์ หาก3โบสถ์หลักยอมร่วมมือ นั่นเท่ากับว่าพวกมันยอมรับให้ศาสนาใหม่กลายเป็นสิ่งชอบธรรม 3เทพหลักผู้กำหนดให้เทพทั้งหมดนอกเหนือจากแอสการ์ดเป็นเทพนอกรีต ย่อมที่จะไม่เพิกเฉยต่อสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะโบสถ์รีเบคก้าที่ขึงขังซะยิ่งกว่าใคร เป็นเพราะพวกมันสูญเสียสันตะปาปาและอัจฉริยะจำนวนหนึ่งให้กับโบสถ์เทพโอเวอร์เกียร์ และลงเอยด้วยผู้เล่นถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้กลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียว ถึงอย่างไรก็ตาม ผู้นำของฝ่ายพันธมิตรยังคงสงบนิ่งอยู่ สถานการณ์แบบนี้พวกมันคาดเดาได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะควบคุมผู้เล่นจำนวนมาก ซึ่งมีความเชื่อและแนวคิดที่ต่างกันออกไป ก็ตัดฉากนะครับ มันเป็นเรื่องนานาจิตตังเนาะ ขณะที่กิลโอเวอร์เกียร์กำลังยอมรับสภาพอย่างไม่ตื่นตระหนก นี่บัดซบจริงๆ ต้องเป็นมนุษย์แบบไหนกันวะ ถึงเลือกอยู่ฝ่ายอสูรมากกว่ามนุษย์ด้วยกันเนี่ย SA Group ตอนนี้กำลังเดือดดาล ก็น่าจะตัดฉากมาที่สำนักงานใหญ่นะทุกคน วิหารยาทานที่ถูกดึงกลับมาเพราะความสมดุล ตอนนี้มันกำลังทำพิษอยู่ มอร์เฟียสเป็นคนดึงวิหารยาทานกลับมา และมอร์เฟียสคือผู้ริเริ่มมหาสงคราม ถึงตรงนี้อดไม่ได้เหมือนกันนะ ที่พวกเราจะเริ่มเคลือบแคลงในการตัดสินใจของมอร์เฟียสนี่ อ้ายวุ่นวายกันหมดแล้ว ดูเหมือนกับว่าการปล่อยข่าวสงครามออกไปก่อน จะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนักนะ ถึงแม้จะต้องแหกกฎของตัวเอง แต่เราก็ควรจะแจ้งให้ทราบถึงความเลวร้ายของสงครามครั้งนี้นะ นี่ คุณคิดว่าพวกที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายจะไม่ตระหนักถึงความเลวร้ายของสงครามจริงๆเหรอ <laughs> ผิดแล้วล่ะ คนพวกนั้นน่ะมันรู้ แต่มันไม่สนใจ คนส่วนใหญ่ไม่ได้แคร์โลกในเกม ต่อให้พวกเราแหกกฎของตัวเองและประกาศมันออกไป แต่ว่านั่นก็จะไม่ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไร ให้ตายสิ ขณะสมาชิกของทีมบริหารกำลังจับตามองสถานการณ์กันอย่างตึงเครียด ตอนนี้พวกมันต่างก็เปลี่ยนท่าทีไปเล็กน้อย นั่นเพราะผู้อำนวยการยุนซังมินพรวดเข้ามาในห้อง เมื่อพิจารณาจากลักษณะการหายใจหายคอ ดูเหมือนกับว่าชายคนนี้จะวิ่งมาตลอดระยะทาง แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้พักหายใจสักเท่าไหร่ ผู้อำนวยการยุนซังมินอ่านรายงานแนวโน้มจากหัวหน้าทีมบริหารด้วยใบหน้าที่เหนื่อยหอบ พิจารณาดูจากสภาพดูเหมือนกับว่ายุนซังมินปลีกตัวมาจากคณะประชุมผู้บริหารที่อยู่อีกห้องหนึ่ง ขณะสมาชิกภายในทีมเริ่มเห็นอกเห็นใจ เอ๊ะ พนักงานใหม่ที่ถูกจ้างมาเพื่อเฝ้าสังเกตแนวโน้มของซาทิสฟายตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเสียงร้องอย่างตกใจขณะที่จ้องมองมอนิเตอร์ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นรกส่งกองทัพมาล่วงหน้าแล้วงั้นเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นนะ โอ้ยพวกเรายุ่งกันจะตายอยู่แล้วแต่นายกลับมามัวทำตัวงี่เง่า ขณะที่โรเบิร์ตตำหนิเด็กใหม่พร้อมๆกับเดินเข้าไปใกล้ดวงตามันพลันเบิกกว้าง ท่านผอ. บรรยากาศในสำนักงานใหญ่ของ SA Group ดูกัน นะแบบแป๊บหนึ่งทุกคนผมอ่านผิดนะบรรยากาศในสำนักงานใหญ่ของ SA Group อย่างดูเป็นกันเองแต่ไม่บ่อยนักที่รองผอ.จะเรียกชื่อเต็มของผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร สมาชิกในทีมเริ่มตระหนักว่าสถานการณ์ไม่ปกติจึงมองมาทางโรเบิร์ตกันเป็นตาเดียวผอ.ยุนซังมินและหัวหน้าทีมปฏิบัติการเดินเข้าไปหาโรเบิร์ต เสียงกลืนน้ำลายดังขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในห้อง อย่าบอกนะว่า ฉันต้องทำโอทีอีกแล้วเนี่ยไม่เอาหรอกเว้ยเหนื่อย ขณะทุกคนในทีมเริ่มยกมือขึ้นมากุมขมับ <laughs> ยุนซังมินได้ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเป็นเพราะเสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งจนเกือบจะทำให้ทุกคนกลัว นี่มันเกิดอะไรขึ้น สมาชิกคนอื่นในทีมก็ไม่อาจจะเก็บงำความอยากรู้อยากเห็นพวกมันเริ่มออกมามุงจอ จากบรรดาจอภาพที่มีมากกว่า100เกินกว่าครึ่งกำลังฉายภาพของผู้เล่นคนหนึ่ง ไม่ใช่ใครนอกจากกิจ ชายหนุ่มกำลังเขียนมหากาพย์บทใหม่หลังจากที่ลบข้อเสียคอยรักษาสมดุลของละโมบซึ่งเป็นไอเทมประจำคลาส <laughs> คนในทีมเริ่มหวาดกลัวและถอยห่างยุนซังมินมันยังไม่เลิกหัวเราะอีกทุกคน ตอนนี้พวกเขาต่างกำลังกังวลว่าอีกฝ่ายจะเสียสติไปแล้วเพราะความโกรธที่ปะทุออกมาแต่ในที่สุดยุนซังมินก็หยุดหัวเราะพลางพึมพำ นายเป็นคนเดียว ที่พวกเราเชื่อใจได้ ใบหน้าของคนในทีมกลับกลายเป็นสีขาวซีด พวกมันเริ่มมั่นใจว่าผอ.ยุนซังมินตอนนี้เสียสติไปแล้ว แต่ ในทางตรงข้ามกับความกังวล ยุนซังมินยังปกติดีมาก เมื่อไม่นานมานี้ ยุนซังมินเคยตั้งคำถามหลังจากเห็นกริดครอบครองวิชาดาบราชาไร้พ่าย ตัดความชื่นชอบในตัวกริดออกไปซะก่อน ตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องสงสัยว่าทาง SA Group ควรจะไว้ใจกริดอย่างไร้เงื่อนไขจริงหรือเปล่า เสี่ยงเกินไปไหมที่จะฝากอนาคตไว้กับผู้เล่นแค่คนเดียว ความรู้สึกดังกล่าวค้างคาใจของยุนซังบินมาจนกระทั่งถึงเมื่อครู่ เมื่อได้เห็นแนวโน้มในการพัฒนาและการตัดสินใจของกริดแล้ว และเมื่อลองมองย้อนกลับไปยังเส้นทางที่กริดเคยเลือกเดิน ยุนซังมินตอนนี้มั่นใจได้หนึ่งเรื่อง SA Group สามารถที่จะเชื่อใจกริดได้ เขาเพิ่งจะนึกขึ้นมาได้ว่าทำไมตนถึงได้เป็นแฟนตัวยงของกริดมาตั้งแต่ต้น ติดต่อทีมเสียงด่วน แต่งเพลงธีมขึ้นมา5 เพลง หาเพลงธีม5 เพลงเหรอ คุณหมายถึงเพลงประกอบมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรเนี่ยนะ ถ้าเป็นเพลงนั้น ผมได้ยินว่าเสร็จตั้งแต่4 วันก่อนแล้วนี่ ไม่ใช่ เพลงสำหรับกริด สำหรับกริดเท่านั้น พวกเราจะเล่นเพลงเหล่านี้ทุกๆครั้งที่กริดปรากฏตัวบนหน้าจอ ท่านผอ. คุณหัวหน้าทีม ทางผู้บริหารเรียกเข้าประชุม ตกลง ได้จังหวะพอดีเลย ผมจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งพวกเขาด้วยตัวเอง เป็นแบบนี้แล้วจะดีจริงๆงั้นเหรอ นี่เขากำลังบอกให้สร้างเพลงธีมสำหรับผู้เล่นคนเดียวนะ มันจะดีได้ยังไงนั่นนี่บ้าไปแล้วหรือเปล่าน่ะ5 เพลงพอได้ไงต้อง10 เพลงสิวะ หลังจากที่ผอ.ยุนซังมินเดินออกไป คนในทีมต่างก็ปรึกษากันด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล ต้องไม่ลืม7เพลงของลุงด้วยนะทุกคน เราจะทำตามนั่นแหละ ต้องไม่ลืมว่าตัวละครในซาทิสฟายมีเพลงประกอบ ส่วนใหญ่เป็น NPC ที่พิเศษสุดๆ หรือไม่ก็เป็น monster ระดับบอสเท่านั้น แถมแต่ละตัวละครก็ยังมีเพลงธีมได้แค่ไม่เกิน 2 และจะเล่นภายใต้เงื่อนไขและเหตุการณ์ที่พิเศษเท่านั้น ดังนั้นแล้วการสร้างเพลงธีมสำหรับผู้เล่น แถมมันยังเป็น 5 เพลงอีก แล้วก็เล่นมันทุกครั้งที่ผู้เล่นปรากฏตัวบนจอ นี่มัน คนเดียวที่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ใช่ใครนอกจากประธานใหญ่ และแน่นอนไม่มีใครในทีมที่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริง